สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยมือเดียวป้ายแดง คันนี้คัดสภาพงามๆมาฝากอีกแล้วนะครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เดิมๆโรงงานทุกจุดทุกเม็ดเลยครับ แบบนี้เอาไปใช้งานกันนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ กับรถมือเดียวป้ายแดง Nissan Cefiro A สามสิบสอง ปี 2000 นะครับ สองจุดศูนย์ ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ ใครสนใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ เดิมๆเลยครับ เนียนๆ ไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ถอดฝาไม่แกะครับ สมบูรณ์สวยมากครับ ใครที่สนใจหาไว้ใช้งานนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ รับรองว่าคันนี้สวยคัดให้ทุกระบบเช็คให้แล้วครับ เอาไปใช้งานนะครับ ภายในทรงหรูดูดีกว้างขวางครับ ในราคาแบบนี้นะครับ ถ้าท่านชอบนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่ที่รังสิตคลองหนึ่งนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ รับประกันการันตีนะครับ สมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าชอบพร้อมจบ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รอรับรถเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านได้เลยครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ โทนดำตกแต่งลายไม้ เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กนะครับ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาพับไฟฟ้านะครับ สวยมากครับ คันนี้ดูหรูทรงดีครับ สำหรับ Nissan Cefiro นะครับ ถ้าใครชอบและสนใจหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ใน Cefiro ขับนะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับ Facebook นะครับ แนะนำให้เข้าไปดูเช็คที่นั่นนะครับ ก็จะได้รถสวยๆนะครับ สำหรับคันนี้ เรื่องราวการซ่อมบำรุงนะครับ เข้าไปในคลับครับ หาช่างเฉพาะอู่เฉพาะในคลับรู้หมดนะครับ ที่ไหนเก่งที่ไหนดี ช่างเก่งๆ อะไรถูกๆนะครับ นี่ครับสวยมากครับ ราคาแบบนี้ถ้าใครชอบรถปีลึกดูคลาสสิก แล้วก็เน้นหรูตัวนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนนะครับ สมัยก่อนออกมานี่แพงมากๆนะครับ เป็นล้านนะครับ ตอนนี้เปิดแค่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถคัดสภาพนะครับ ซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ เช็คแล้วครับ คือถ้าไม่ดีเราก็ไม่ซื้อมาขายแล้วครับ มันก็ทำให้เราขายง่าย นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ อยู่ที่รังสิตนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ รถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ถ้าทำความสะอาดเสร็จเมื่อไหร่จะลงให้ชมนะครับ รับรองว่าสวยใหม่เนียนแน่นอนนะครับ คันนี้รับประกันทุกจุดครับ